สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เหมือนเดิมครับ มาเจอต้นไม้โขดต้นไม้แคะ ขนาดเล็กๆโพค้างคาว อีกแล้วครับท่าน ขึ้นอยู่กับโขดหิน ตรงนี้มันเป็นบริเวณที่ หินกระโดกกระเดก ขรุขระเหมือนกับว่ามัน พังทลายลงมาแต่ว่า คงจะนาน เกิดการพังทลายมานานแล้วครับ ก็จะยืนไม่ค่อยถนัดนะ ต้นโพค้างคาวนี่บางคนเรียกเสน่ห์นางพิมพ์เขาชอบขึ้นอยู่กับ หินนะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีเขาเรียกต้นปอแดงหรือปอส้มนี่แหละ เพราะเขาจะออกดอกเป็นสีส้มส้มๆแดงๆนะครับเป็นต้นไม้ใหญ่ หรือจะมีบางต้น อาจจะเกิดด้วยเม็ดหรือว่าเกสรเนี่ยปลิวมาตก ตามหินตามซอกหินเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นต้นไม้แคะ แล้วลักษณะของเขาโคนจะเป็นโขด ก็เมื่อก่อนนั้นก็เป็นที่นิยมเอาไปทำบอนไซ ปลูกโชโคดนะครับ ก่อนที่เขาจะห่วงห้ามเพราะว่า นำออกไปกันเยอะครับ ไอ้ที่เอาออกไปแล้วก็แล้วไปแต่ว่าเอาใหม่ไม่ได้แล้ว ก็มาพบมาเจอก็นำมาแบ่งปันกันชมครับสำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร ช่วงนี้ใบก็จะไม่สวยครับใบก็จะมีแมลงกินเว้าแหว่งเป็นรู ก็ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเอามาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ